วันนี้นะครับเราก็กำลังนะครับเดินทางมา สนามนี่เลยเห็นไกลๆนะครับ Emirates Stadium นะครับ
สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาทัวร์สนามเอมิเรตส์สเตเดียมกันนะครับ พอลงจากรถบัสเสร็จนะครับผมก็ ขึ้นมาถ่ายรูปกับรูปปั้นของเทอร์รี่ อองรีก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดแบบแหมมันหมดเวลาเนาะมันมืดค่ำอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแสงมันไม่สวยนะฮะข้างนอกเราก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับตรงรูปปั้นก็เลยขอขึ้นมาถ่ายรูปกันก่อนก็แล้วกันนะก่อนที่จะเข้าไปทัวร์สนามนะครับ สำหรับใครที่จะมาทัวร์สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับก็จะต้องมาที่เมกาสโตร์นะครับคือเข้าทางด้านหน้าเลยนะครับจะจอดรถรอบๆนะครับหรือว่านั่งรถมาเดินมาอะไรเงี้ยนะครับมาถึงเนี่ยจะเห็นประตูตรงนี้นะครับ The Armory นะฮะอันนี้คือจะเป็นเมกาสโตร์นะครับของทางอาร์เซนอลนะครับก็เราก็แวะถ่ายรูปด้านหน้านะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปด้านในนะครับเพราะว่าเราเนี่ย booking มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือการจะทัวร์สนามที่เอมิเรตส์สเตเดียมแนะนำว่า booking มาในระบบก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ booking มาในระบบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการมาทัวร์สนามเนี่ยจะต้องทำการ booking ในระบบมาก่อนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ booking ในระบบมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องมาแจ้งที่หน้านะครับเคาน์เตอร์ว่าเราจะการทัวร์สนามนะครับตอนนี้เราก็รออยู่นะครับ เพราะว่าให้ไปแสดงหลักฐานแล้วก็เช็คอินนะครับ ที่เคาน์เตอร์ด้านโน้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราใส่เสื้อลิเวอร์พูลมานะครับ เรากำลังจะต้อง เข้าไปทัวร์สนามแล้วเพราะฉะนั้นต้องปิดนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ เขาอาจจะไม่เอาเราเข้าได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องจริง นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะทัวร์สนามนะครับ เราจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ทางเข้าอยู่ในเมกาสโตร์เข้าทางนี้นะครับนี่คือเราจอง booking ผ่านระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คนละประมาณ30 ปอนด์นะครับ ก็ประมาณ 1,450 บาทค่าเงินนะตอนนี้นะเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะมี
Record, my friend. You can't record everything. You can only record very small clips, yeah?
นี่ก็เราจะได้นะครับ อุปกรณ์มานะครับ เป็นเหมือนแท็บเล็ตอันนึงเป็นหน้าจอนะครับ แล้วหูฟังแล้วก็เราจะเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นอยู่ใต้อัฒจันทร์นี่ครับ สนาม นะครับ แล้วก็เตรียม นะรอเป็นกรุ๊ปเลยเดี๋ยวเขาจะพาไปนะครับ นี่เป็นงานทัวร์สนามครั้งแรกของผมด้วยนะครับคราวนี้ไม่เคยมานะครับเราจะมาดูว่าที่แชมป์นะฮะเราก็เชียร์เขาอยู่เหมือนกัน
ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
นะครับ เราเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เชียร์อาร์เซนอลได้นิดหน่อย ใช่ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
โอเคครับ นะครับ ของอาร์เซนอลนี่เขาจะให้เราเดินเองนะครับ ตามจุด <laughs> เราก็จะดูอย่างนี้ครับ start tour นะครับ นี่เขาก็จะมีหน้าจอ แล้วก็มีหูฟังให้นะ หูฟังก็ฟรี นี่ครับ เข้ามาแล้วเหรอ นี่นะครับทางเข้ามาก็จะมีถ้วยรางวัลนี่นะครับ แล้วเราก็ดูตามป้ายนะครับ ทั่วนะครับแล้วก็เดินขึ้นไป มาขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเจอ Director Box อ๋อ Thank you so much นี่ครับเขามีเจ้าหน้าที่บอกว่าเดินทางไหนนะครับ อันนี้จะเป็นจุดรับรอง ว้าว นะครับถือว่า ทำไมเราต้องเดินขึ้นบันไดอย่างนี้ไม่มีลิฟต์ ไม่ชัวร์นะครับชัวร์ด้วยตัวเองครับ อันนี้น่าจะเป็น lounge นะครับมีจุดที่เป็น lounge บริการ
พอขึ้นมาถึงชั้นบนสุดนะครับ ก็จะเป็น lounge นะครับบริการนะครับสำหรับใครที่นะครับซื้อตั๋วแบบ Hospitality นะครับหรือว่าแบบ VIP มานะก็จะขึ้นมานั่งทานอาหารกันด้านบนนะครับแล้วก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับสนาม Emirates Stadium จากมุมสูงนะครับอันนี้ก็
นะครับโอ้โห
หลังจากที่ขึ้นไปถึงชั้นบนนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะลงลิฟต์มาที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพด้านข้างสนามนะครับขอบสนามเลยนะครับแล้วก็จะไปดูบรรยากาศของ
พามาห้องก่อน
ห้องแต่งตัวนักเตะอาร์เซนอลกันนะครับ
หลังจากที่เราขึ้นไปดูวิวสนามในลาวส์ แล้วก็โดนบังคับมาตรงนี้ This way นี่นะครับว้าว
Hi guys, and here we have the Invincible Cup. If you want me to take photos, I can do it.
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาจุดที่จะเดินไปถึงพื้นสนาม Emirates Stadium นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับเขาจะมีป้ายบอกนะครับเป็นลำดับให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่ห้องแต่งตัวของนักเตะทั้งทีมเยือนแล้วก็ทีมเหย้ากันก่อนนะครับ
ทางนี้ก่อนไหม 8 มาดูห้องแต่งตัวก่อนครับดูทำป้ายเฮ้ยเขาเดินง่ายนะเขาก็จะแบบมีจุดให้เลยนะครับว่าไปทางไหนนะครับ อันนี้จริงๆดูจากอันนี้ได้นะจริงๆดูจากอันนี้ได้ นะครับตอนนี้ก็คือนี่เป็นห้อง น่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนไหม
อันนี้ฝั่งทีมเยือน
ในฝั่งทีมเยือนเพราะจะไม่มีแขวน เสื้อไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับนักเตะน่าจะทีมเยือน นะครับอีกจุดหนึ่งก็มาเป็น นะครับ อันนี้เป็นห้องเวทเนาะ
ตอนนี้เราก็จะเข้ามาที่นะครับห้องแต่งตัวของนักเตะเจ้าบ้านนะครับนั่นคือทีมอาร์เซนอลนะครับว่าแหมไปดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ
ว้า ว ห้องแต่งตัวทีมอาร์เซนอลนะครับ ดาวิด รายา แรมสเดล เบนไวท์ ซาลิบา ฟ็อกซ์ กาเบรียล มากันเยส เวลลิงตัน ชินเซนโก รูเบน มอย โทมิยาสึ แคทลี่ เชลเลนทิมเบอร์ เลเทล โอเดกาด นำชอจินโย เปโลวา โทมัส ปาเต เดแคนไรส์ ไคฮาวเวต ลากาเซ่ ซากา มาติเนลลี
คณะ ทัวร์ดูบอลของเรานะครับก็แวะถ่ายรูปกันอย่างแหมจุใจกันเลยทีเดียวนะครับตัวที่มีคนถ่ายเยอะที่สุดก็จะเป็นเสื้อของมาร์ตินโอเดกานะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มีโอกาสเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะครับวันที่ทางทีมงานของเรานะครับเดินทางไปเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะแต่ว่าคือมีสล็อตเวลาเหลือนะครับทางเราก็เลยเฮ้ยแหมมาถึงเอมิเรตส์สเตเดียมแล้วเนาะมาถึงลอนดอนแล้วนะครับก็แวะเข้าไป ทัวร์สนามกันสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราก็อย่างที่บอกนะเรา booking เข้าไปนะครับแล้ววันที่ไปเนี่ย คนที่นะครับมาทัวร์สนามเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะค่อนข้างโชคดีนะครับแล้วเราก็ได้ถ่ายในห้องแต่งตัวนะครับของนักเตะอาร์เซนอลนะครับเรียกว่าเสื้อทุกเบอร์ทุกหมายเลขนะครับอยากถ่ายกับใครตรงไหน นะครับก็ถ่ายกันง่ายๆเลยนะไม่คิวไม่เยอะด้วยนะครับ
ห้องประชุมทีมนักเตะนะครับแล้วก็ทางด้านในก็จะมี เป็นห้องทานอาหารนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นสถานการณ์เล็กๆนะครับ เขียวเจต้ามาฤดูกาลแรกก็ได้แชมป์เลยนะครับ แล้วก็ยังมีลุ้นแชมป์ต่อ สุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาในอุโมงค์ออกนสนามเอมิเรตส์สเตเดียม ว้าว
บรรยากาศที่ด้านข้างสนามเอมิเรตส์สเตเดียมในวันที่ไม่มีแมตช์แข่งนะครับก็ทางสโมสรเนี่ยเขาจะให้เราถ่ายรูปยืนได้สูงสุดก็ประมาณแถวที่3จากด้านล่างนะครับสนามก็จะนะครับได้มุมประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งค่อนข้างสวยนะครับโหจากพื้นสนามนี่ถือว่าแบบแหมหญ้าสวยมากๆเลยนะครับ
โอ้สวยมากครับขอบคุณครับ
นี่เราให้มืออาชีพถ่ายนะ
อันนี้ก็เป็นเบาะที่นั่งนะครับของ นักเตะทีมอาร์เซนอลแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างมิเกล อาร์เตต้านะครับ
เป็นไงครับทัวร์สนามอาร์เซนอล รู้สึกไงบ้าง เป็นการทัวร์สนามครั้งแรกไหม ครั้งแรก ครั้งแรกครับ สนามใหญ่ ใหญ่กว้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอนฟิลด์อีกทีนึงนะ อันนี้เอาแค่อาร์เซนอลก่อน
ไหนๆมานั่งที่นั่งของมิเกล อาร์เตต้าแล้วนะฮะก็ลองจำลองว่าแหมเราเป็นผู้จัดการทีมสักเล็กน้อยนะฮะทางคุณแม็กสมาชิกร่วมทัวร์ของเรานะครับก็สัมผัสเบาะอันนุ่มนะฮะแล้วก็เนี่ยมีท่าทางนะเลียนแบบอาร์เตต้านะครับเอาให้ได้บรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับสนุกสนานกันไปนะครับ
นี่นะครับ เราอยู่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหญ้านะครับว่านุ่มแค่ไหนนะครับ ดูนะฮะซูมตามมาเลยครับ นี่ครับ โอ้โหครับ หญ้าเทียมครับ <laughs> หญ้าเทียมครับ โอ้โห นะฮะแข็งปักเลยฮะเอาหญ้าจริงอยู่โน่นนะฮะ อันนี้หญ้าเทียม เนี่ยฮะ
หลังจากเก็บภาพได้พอประมาณนะครับเราก็เก็บบรรยากาศทุกอย่างนะครับที่แบบแหมมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆเนาะนานๆทีนะครับจะมีโอกาสมานะครับก็ผมก็ถ่ายทุกช็อตทุกมุมนะครับที่เขาจะสามารถให้เราถ่ายได้เราจะกลับเข้าข้างในกันนะครับ
เราเดิน ดูนะครับที่ภายนอกสนามนะครับของ เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ เราก็เตรียมจะไปจุดต่อไปนะครับ จุดที่ 12 13 นะครับ ซึ่งการทัวร์สนามเนี่ยดูตามป้ายนะ ง่ายมากนะครับ จะมีลูกศร เดินกันเองนะครับ ไม่ต้องมีใครนำเลย ถ่ายคู่ไหมครับ เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ เอาไหม <laughs>
จุดต่อไปก็จะเป็นห้องสัมภาษณ์สื่อนะครับหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยก็จะมีห้องสัมภาษณ์อยู่ข้างๆเลยแล้วก็ไปเก็บภาพกันมาสักเล็กน้อยนะครับ ไหนๆแล้วก็เลยชวนคุณแม็กนะครับผู้ร่วมทัวร์ของเรานะฮะมาทดลองนะครับเป็นมิเกล อาร์เตต้านะผมก็เป็นนักข่าวนะครับเอาสนุกสนุกเนาะไหนๆมาแล้วนะครับ หลังจากห้องสื่อนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นห้องแถลงข่าวนะครับเป็นจุดสุดท้ายเราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้กันนานสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ออกจากห้องนี้ไปเนี่ยเราก็จะเป็นนะครับทางเดินที่จะออกไปนะครับเป็นเมกะสโตร์นะครับช็อปของทางอาร์เซนอลแล้วนะครับเราก็เลยแวะให้ทางสมาชิกร่วมทริปอันนี้น้องปลื้มนะฮะน้องปลื้มนะครับมาสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดนะฮะที่ร่วมทริปกับเราเนี่ยนะครับมาด้วย นะครับแล้วก็ผมก็เลยลองมาเป็นเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นคนที่นั่งฟังอยู่ด้านบนนะฮะก็จะได้เห็นมุมภาพประมาณไหนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ถ่ายภาพอยู่นะน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากทางเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นักศึกษาเกาหลีใต้มาถ่ายภาพ นะครับ
การทัวร์สนามจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยังไม่จบนะครับ ขออนุญาตพาดูนะครับช็อปนะครับสโมสรของทางอาร์เซนอลสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ
เสื้อกันหนาว นะครับนี่เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะครับเสื้อเด็กอันนี้เป็นฝั่งเสื้อเด็ก นะครับ17 27 ปอนด์นะครับกางเกงชุดเด็กนะชุด ย้อนยุคนะครับ B90 JVC นะครับ นี่ตุ๊กตาหมี25 ปอนด์นะครับอันนี้ผ้าพันคอถุงมือบ้าง8 ปอนด์นะก็ได้อยู่นะครับ8 4 300 กว่าบาทนี่ถุงมือเด็ก ในหมวกไหมพรมนะครับหมวกเด็กนี่จะเป็นโซนเด็ก นะครับ อันนี้มาดู นะครับ สัญลักษณ์ตัวมังกรนะครับเป็นจระเข้หรือมังกรเนี่ยจะจระเข้ป่ะ <laughs> ตุ๊กตา นี่กระเป๋าเผื่อใครชอบนะครับ20 ปอนด์นะกระเป๋าคาดเอวแต่มันก็ไม่ได้เนื้อผ้าดีมากนะก็เหมือนกระเป๋าผ้าล่มทั่วไปนะครับหมวกนะครับนี่นะครับหมวกก็จะมีหมวก แก๊ปหมวกคลุมนะครับลูกบาส รถนะครับ แก้วนะครับธีมสีเหลือง ก็จะมีน่าจะเป็น นะครับ ผ้าคลุมเตียงหรือเปล่า นะครับ Official Product มีหมวกนะครับ นี่ผมว่าอันนี้น่าสนเนี่ยแก้วเห็นไหม S Arsenal ก็คือเก็บเป็นเซตเลยนะครับ ARSENL ขวดนี่นะครับ แก้วนะครับเหมือนเป็นแผ่นโลหะติดนะเป็นตราอาร์เซนอลนะครับสวยมาก จะเป็นเสื้อฤดูกาลใหม่นะครับโอ้สวยมากๆนะครับ นี่แดงขาวนะครับดิแคนไรท์41นี่เสื้อเด็กมาตินโอเดการ์ด นะครับมาตินเดลลี่ อันนี้เป็นเสื้อเปล่ายังไม่พิมพ์อันนี้ไม่พิมพ์แล้วนะครับก็คือใครที่เป็นนักเตะดังๆนะเขาก็จะพิมพ์ไว้รอเลยนะครับโอเดการ์ด ดิแคนไรท์นะครับ นะครับ ก็ราคา96 ปอนด์โหราคาแรงอยู่นะ โห น่าจะเป็นเกรด player ครับ 4,000 กว่าบาท นะครับมาฝั่งนี้บ้างโอ้ฝั่งนี้นี่เตรียมไว้เลยนะครับ ว้าวละลานตามาก นี่ครับ โอเดกาดเยอะมากโอเดกาดซาก้าไรซ์ก็คือนักเตะดังๆเนี่ย 4-5 คนแรกเขาจะ ทำเสื้อเราไว้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยน่าจะทำเป็นโทมิยาสุนะนักเตะเอเชียไม่มีเลย นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าสนามอาร์เซนอลนะครับ ส่วนของเมกาสโตร์แล้วก็ส่วนของทัวร์สนามจะต้องเข้าตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มาเนาะนะครับต้องมาที่ตรงนี้เลย แล้วก็จองผ่านออนไลน์มา แล้วก็จะมา ทัวร์ตรงนี้ได้
เพจไปดูบอลนะครับ การันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี 2022 2023 และคาดการณ์ในปี 2024 นี้ด้วยนะครับ เรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า 100 แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด 8 ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ Line @gotostadium ได้